สินเชื่อ J Money หรือว่า J Mart นะครับ รายได้ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปสามารถสมัครได้นะครับเป็นสินเชื่อสำหรับพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้า ว่าผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวไม่สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ จะมาดูคุณสมบัติในการยื่นขอสินเชื่อนะครับ ต้องมีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะครับ รายได้ประจำ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ หากเป็นพนักงานก็ต้องมีอายุงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป มีหมายเลขโทรศัพท์ที่ทำงาน ว่าเบอร์มือถือที่ติดต่อได้นะครับ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อนะครับ ก็มีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนาเอกสาร หลักฐานแสดงทางการเงินนะครับ สลิปเงินเดือนตัวจริง หนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงย้อนหลังไม่เกิน สอง เดือนนะครับ สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง สาม เดือน สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร โดยชื่อบัญชีผู้สมัครต้องมีการเคลื่อนไหวไม่ต่ำกว่าเดือนนะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ ติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรหรือว่ามีหนี้เสียนะครับ ไม่สามารถ ยื่นขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าเรามี หนี้อะไรบ้างนะครับ เคยค้างชำระ เชื่ออย่างอื่นเกินสามอย่างไม่นะครับ สามารถสมัครได้ที่สาขานะครับ ซึ่งอยู่ในห้างนะครับ จะมีชื่อว่า J Money หรือว่า J Mart นะครับ เป็นบูธของเขาอยู่นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านทางลิงก์ไลน์เพจ เฟซบุ๊ก ใดๆทั้งสิ้น ต้องไปยื่นขอสินเชื่อที่สาขาของเขาเท่านั้นนะครับ ซึ่งการจะยื่นผู้ขอสินเชื่อนั้น เราต้องตรวจสอบเครดิตตัวเองก่อนนะครับ ว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้หรือไม่ กู้มาเพื่ออะไร กู้มาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน กู้มาเพื่อต่อยอดขายของทำธุรกิจทำกิจการส่วนตัว เป็นสินเชื่อบัตรเงินสดนะครับ ซึ่งสินเชื่อ J Money J Mart นี้สามารถผ่อนสินค้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ กล้อง หรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เมื่อยื่นเอกสารครบแล้วนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ รู้ผลภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ วงเงิน สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ถึง ห้าหมื่น บาทครับ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อไปที่ J Mart J Money ทุกสาขานะครับในห้างสรรพสินค้า ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่น อย่างเช่นแอปกู้เงิน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเกี่ยวกับโฉนดที่ดิน รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ ห้าร้อยกว่าคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเข้าเงื่อนไข เพื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบ เงินกู้รายวัน วิธีการชำระเงินครับสามารถชำระผ่านทางแอปพลิเคชันของ J-Mart J Money นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ สนใจ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม